พระปัญจหัตถิยเถระ ประกาศประวัติในอดีตชาติของตนกล่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าสุเมธะ ผู้มีจักษุทอดลง ตรัสพอประมาณ มีสติทรงสำรวมอินทรีย์เสด็จไปในระหว่างร้านตลาด ชนทั้งหลายได้ใช้ดอกบัวห้ากำ ทำเป็นพวงมาลัยให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเลื่อมใสจึงได้ใช้ดอกบัวนั้นบูชาพระพุทธเจ้าด้วยมือของตน ข้าพเจ้ายกดอกไม้เหล่านั้นขึ้นเป็นหลังคาเพื่อพระศาสดาพระองค์นั้น ดอกไม้ทั้งหลายตั้งแวดล้อมพระผู้มีพระภาคผู้มหานาคดังศิษย์ทั้งหลายแวดล้อมอาจารย์ฉะนั้น ในกัปที่สามหมื่นนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี่เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ในกัปที่สองพันนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิห้าชาติ มีพระนามว่าหัตถิยะ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล สวัสดีค่ะ